หนึ่งสองสาม
สองสาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็
ก็
ต้องขอสวัสดีแฟนๆในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ทั้งใน Facebook
Twitter
แล้วก็ในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยทั้งพันทิปแล้วก็อีกหลายๆเว็บที่ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดนะครับ ต้องขอบคุณทุกๆทวิตนะครับ
เออ
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ for
follower อะไร
follower ทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็คอยลุ้น ก็คอยเชียร์แล้วก็พูดถึงรายการเราอยู่ รอดูรายการเราอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะเป็นคลิปที่แบบขอบคุณจริงๆครับ เพราะว่าซึ้งในน้ำใจแล้วก็ อยากขอบคุณนะ <laughs> ก็ขอบคุณเลย
ครับ ก็คือในทางหน้าจอเนี่ยเทปสุดท้ายของเราก็จะมีการขอบคุณเนาะอย่างเป็นทางการกับผู้ชมเป็นวงกว้างเลยนะครับทุกคนที่ดูผ่านทีวีแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ยังมีผู้ชมจำนวนมากเลยที่ให้กำลังใจพวกเราก็อยากจะทำคลิปนี้เพื่อจะขอบคุณเป็นพิเศษนะครับ
อืม ครับ เป็นพิเศษ
ใช่
ก็คือเทปนี้เป็น
เทปสุดท้ายของรายการแล้ว
เทปสุดท้ายของรายการ
ของซีซั่นแรกนะครับ
ครับ
แล้วก็ก็ต้องบอกลากันตรงนี้แหละ เพราะว่าเราก็คงจะได้ห่างหายไปจากหน้าจอสักพักหนึ่งที่พักไปเนาะเราก็แค่ขอให้ได้
ครับ ให้หาย
หายไป
พอเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ใช่เดี๋ยวจะเบื่อหน้ากันไปซะก่อนให้ได้คิดถึงกันนะครับก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยก็ให้ติดตาม ใน Facebook
ความคืบหน้าทั้งใน Facebook แล้วก็ Twitter ได้ในเว็บไซต์ต่างๆได้ครับเพราะว่าเราก็คง ก็ยังไม่หายไปไหนยังไม่ตายและก็ยังไม่ได้เสียชีวิต แล้วก็ <laughs> ยังอยากจะอยู่ในโลกนี้ต่ออยากสร้างสรรค์สิ่งดีๆอยากจะอยู่กับทุกๆคนต่ออยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยความสดชื่นเป็นกำลังวังชาให้เราด้วยนะครับหวังว่ากลับมาคราวหน้าก็แบบจะยังจำกันได้ไม่ใช่ว่าเอ้ยคนสองคนนี้เป็นใคร ไม่ไม่เคยรู้จักอย่างนี้
หน้าตามันดีขึ้น
ก็ เอออาจจะแบบ
<laughs> ก็ระหว่างที่เราหายไปนะครับก็ให้เก็บพวกเราไว้ในซอกเล็กๆในหัวใจเนาะแล้วก็ระหว่างนี้ก็ทางไทย พี บี เอส ก็คงจะมีรายการดีๆนะครับผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาทั้งในช่วงเวลาของเราแล้วก็ช่วงอื่นๆของรายการก็ระหว่างนี้ก็คงไม่เหงาหรอกเพราะว่าคงจะมีรายการดีๆให้เราให้ได้ดูกันไปเรื่อยๆ
ก็จะอาจจะดีน้อยกว่าหนังพาไปนิดนิดนิดหน่อยหน่อย แต่ว่าก็แบบว่าไงก็ต้อง ทำ <laughs> ก็ต้องก็ก็ยังยังดีอยู่ใช่ไหมแต่ก็ยังดูได้แล้วก็อะไร
ขนาดรายการอื่นเขาเริ่มหยิบหินก้อนหินจะขว้างหมดแล้ว
<laughs> ก็ก็ไม่มีอะไรมากก็คือขอบอยากขอบคุณจริงๆครับก็เป็น
ครับ
เทปคลิปขอบคุณสั้นๆที่แบบทั้งในโดยเฉพาะในแฟนๆใน Twitter แล้วก็ในเว็บไซต์ต่างๆใน Facebook ก็
ใน Facebook อืม
ขอขอบคุณแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ
อยากจะบอกว่าทุกกำลังใจที่ส่งมาครับเราได้รับหมดเลยเราได้อ่าน Twitter ก็ยังเล่นไม่เป็นบ้าง Facebook ก็ตอบไม่ทันบ้างแต่ทุกข้อความเราได้อ่านจริงๆครับแล้วก็เวลาเหนื่อยเวลาท้อเนี่ย ช่วยเราได้เยอะมากๆเลยครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับเจอกันนะครับ
ับ อย่าลืมหน้ากันนะครับอย่าลืมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำตาม ครับสวัสดีสวัสดีขอบคุณครับ